ข่าวเกษตรโคราช สำนักงานเกษตรอำเภอประทาย วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมหมายชนะค้า เกษตรอำเภอประทาย มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประทาย ลงพื้นที่ตรวจสอบ เนื่องจากได้รับแจ้งจากจังหวัดนครราชสีมา ว่าพบจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรจำนวน สอง จุด ในพื้นที่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลกระทุ่มลาย เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการตรวจสอบ พบพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง กว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ ในพื้นที่หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งสว่าง ซึ่งจากการสอบถามจากผู้นำชุมชนและเกษตรกร ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ เนื่องจากเหตุเกิดในเวลากลางคืนจนถึงตอนเช้า ทั้งนี้จึงขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนและเกษตรกรให้เฝ้าระวังการเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งได้ชี้แจงข้อมาตรการการเผาในพื้นที่การเกษตร ผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและผลผลิตทางการเกษตร พร้อมทั้งรณรงค์ให้ไถกบตอซังแทนการเผาในพื้นที่การเกษตร
จุดความร้อนแล้วนะคะ พบว่า พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่นาข้าวที่ถูกไฟไหม้นะคะ แล้วก็ขยายเป็นบริเวณกว้างนะคะ ก็คือผลกระทบจากจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจจากการจุด เผานะคะ แต่ว่ามันก็ก่อให้เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็น ในบริเวณไร่นานะคะ คอกสัตว์ หรือแม้กระทั่งที่พักอาศัยนะคะ ถ้าสมมุติว่า มันควบคุมไฟไม่ได้ ควบคุมเพลิงไม่ได้ มันก็อาจจะได้รับความเสียหายที่มากกว่านี้ ก็เป็นได้ค่ะ